ผู้ชมไฟป่าเนี่ยเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะ อย่างกาญจนบุรีเองเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะดับไฟป่าที่เขาสลักพระด้วยเช่นเดียวกัน ดูจากข่าวเราจะเห็นได้ว่าการเผาและไฟป่าเพิ่มขึ้นหลายจุด แต่ถ้ามาดูจากข้อมูลสถิติจุดความร้อน จะพบว่าจริงๆแล้วแนวโน้มมันลดลงจากสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ครม.มีการคาดโทษผู้ว่าราชการจังหวัดและข้าราชการที่ไม่สามารถแก้ปัญหาไฟไหม้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าไปดูค่าฝุ่นละอองสะสมวันนี้ แนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางค่ะ ดูจากแผนที่ในแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นช่วง เก้านาฬิกาวันนี้เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าสถานการณ์ฝุ่นสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยสะสมมากในพื้นที่ภาคกลางจะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีส้มค่ะ แต่ทีนี้เทียบกันในภาพขวานะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ค่าฝุ่น pm สองจุดห้า สะสมรายชั่วโมง เห็นได้ชัดเลยว่าพื้นที่ภาคกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสีแดง มีผลกระทบต่อสุขภาพในหลายจังหวัดด้วยกันค่ะ จังหวัดที่ค่าฝุ่นละอองเฉลี่ยรายชั่วโมงสะสมมากที่สุดช่วง เก้านาฬิกาก็คือสมุทรสงครามนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร รองลงมาก็จะเป็นสมุทรสาคร ราชบุรี นครปฐม สิงห์บุรีตามลำดับค่ะ พื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้เนี่ยถึงจะค่าเฉลี่ยเป็นสีแดงแต่ลำดับเนี่ยอยู่ลำดับที่ สิบเก้า ค่ะ ค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบเก้าจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ ห้าสิบ เขตของกทมสีแดงเป็นส่วนใหญ่นะคะ เขตไม่เป็นสีแดงก็อยู่ในสีส้มในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าไปดูสถานการณ์ทั่วไทยวันนี้ไม่สู้ดีจริงๆคุณผู้ชม ค่าฝุ่นเป็นสีแดงถึง ยี่สิบห้า จังหวัดสีส้มถึงหก เอ่อ ถึงลำดับที่ หกสิบ ด้วยกันนะคะ และถ้าไปดูสถานการณ์มลพิษทั่วโลกที่รายงานผ่านทาง ไอ คิว Air ก็จะพบว่าเมืองใหญ่ของไทยวันนี้จริงๆไม่ติดอันดับต้นๆเลยคุณผู้ชม ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทางเอเชียใต้ซะมากกว่าอย่างอินเดียอย่างบังกลาเทศ กรุงเทพไปติดอันดับอยู่จริงๆ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คุณภาพอากาศยังอยู่ในระดับสีส้มของค่า ยู เอส เอ คิว ไอ ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ แต่ว่าถ้าดูตามรายงานของพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยา จริงๆ รายงานว่าช่วงนี้เนี่ยประเทศไทยมีการสะสมของฝุ่นละอองของหมอกควันในเกณฑ์ปานกลางนะคะ สาเหตุก็เพราะว่าลมที่พัดปกคลุมยังมีกำลังค่อนข้างจะแรงอยู่ แต่ทำไมยังมีปัญหาฝุ่นอยู่อันนี้อาจจะต้องไปดูเรื่องของจุดความร้อนที่เป็นหนึ่งในสาเหตุของปัญหาก็ได้นะคะ คุณผู้ชมถ้าดูตาม ที่บอกในตอนต้นๆว่าจริงๆจุดความร้อนบ้านเราเนี่ยตรวจสอบจากจิสดาแนวโน้มเทียบเคียงตั้งแต่วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์มาจนถึงวันนี้ลดลงต่อเนื่องนะคะ เจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยอยู่หลักพันจุดเส้นสีน้ำเงินเข้มนะคุณผู้ชม มาจนถึงวันนี้เนี่ยลดลงต่อเนื่องค่ะ จากพันจุดเมื่อวานมาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด จุด น้อยลงกว่าช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วอย่างมาก แต่ทีนี้ปัญหาจริงๆ มันอาจจะอยู่ที่จุดความร้อนในพื้นที่เกษตรค่ะ ก็ยังคงมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด แต่ที่ไล่ขึ้นมาก็คือพื้นที่ป่าสงวนที่อนุมานได้ว่าอาจจะเป็นไฟป่า หรือว่าการเข้าไปจุดเพื่อหาของป่าเพื่อล่าสัตว์ต่างๆ แล้วที่ไล่ขึ้นมามากขึ้นนั่นก็คือ ป่าอนุรักษ์ค่ะ ป่าสงวนเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก จุด ป่าอนุรักษ์อีก หนึ่งร้อยหกสิบ จุด จังหวัดที่พบการเผามากที่สุดเมื่อวานนี้ก็คือกาญจนบุรีนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นในพื้นที่ป่าอย่างที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสลักพระที่ก็มีรายงาน รองลงมาก็จะเป็นชัยภูมิและสกลนครค่ะ บ้านเราจุดความร้อนอยู่ที่หลักร้อยนะคะ แต่ที่ยังมีการเผามากยากจะควบคุมและต้องอาศัยกลไกความร่วมมือระหว่างประเทศ ก็คือการเผาในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเส้นสีเขียวค่ะ ก็จะพบว่ายังคงสูงโด่งอยู่ และยังรายงานพบจุดความร้อนวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์มากกว่า สามพัน จุด รองลงมาก็จะเป็นเมียนมาและไทยนะคะ มีรายงานจุดความร้อนสะสมกันตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นมากัมพูชาเนี่ยพบมากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน จุด แต่ไทยเองก็ใช่น้อยเหมือนกันค่ะ อยู่ที่กว่า สองหมื่นสี่พัน จุด น้อยกว่าเมียนมาราวๆ สามพัน จุดเท่านั้น คุณผู้ชมการเผาในประเทศเพื่อนบ้าน อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ปัญหาฝุ่นบ้านเรามันเพิ่มขึ้นในระยะนี้ เดี๋ยวขอดูภาพเต็มเลยนะคะ ถ้าดูแผนที่จุดความร้อนของกรมป่าไม้เนี่ย จะพบการรายงานการพัดของลม คือลมเนี่ยไม่ได้อ่อนก็จริง แต่ทิศทางการเคลื่อนของลมค่ะ จากทางตะวันออก ส่วนหนึ่งผ่านกัมพูชาที่ยังมีการเผาอยู่มาก แล้วก็เข้ามาในฝั่งไทยด้วย นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่อธิบายถึงการเพิ่มขึ้นของฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นในระยะนี้นั่นเองนะคะ นอกจากนี้คุณผู้ชม ศูนย์สื่อสารการแก้ปัญหามลพิษทางอากาศค่ะ ยังรายงานด้วยว่าช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์เนี่ยแนวโน้มการสะสมของฝุ่นละอองจะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างกรุงเทพปริมณฑลจะยังคงเผชิญกับปัญหาฝุ่นสะสมไปจนถึงประมาณวันที่ สิบเจ็ด ภาคเหนือเองก็ยังคงเผชิญกับปัญหาไปจนถึง สิบแปด ค่ะ เช่นเดียวกับทางภาคตะวันออกนะคะ แต่ตะวันออกเฉียงเหนืออาจจะหนักหน่อยการเผชิญกับสถานการณ์ฝุ่นควันเนี่ยเยอะกว่าที่อื่นค่ะ ปัญหาจะไปจนถึงช่วงวันที่ประมาณ สิบเก้า กุมภาพันธ์เลย ตอนนี้มีแค่ภาคใต้เท่านั้นนะคะ ที่คุณภาพอากาศดีอย่างต่อเนื่องสูดลมหายใจได้เต็มปอดค่ะ จริงๆการแก้ปัญหาฝุ่นควันข้ามพรมแดนบ้านเราเนี่ยมีกลไกร่วมกับทางกัมพูชาแล้วนะ มีการจัดตั้งฮอตไลน์เพื่อที่จะแบ่งปันข้อมูล จะมีการแจ้งเตือนจุดที่มีการเผาไหม้จะมีการทำกลไกตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉิน แล้วก็ส่งเสริมการสร้างขีดความสามารถ รวมไปถึงการแบ่งปันแนวปฏิบัติอันเป็นเลิศในด้านต่างๆค่ะ ก็มีการลงนามข้อตกลงกันไปแล้ว ตั้งแต่ที่นายกรัฐมนตรีกัมพูชาเดินทางเยือนไทยกันเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ทีนี้ก็ต้องติดตามว่ากลไกเหล่านี้จะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน ควบคู่กันไปกับมาตรการคุมเข้มในบ้านเราที่การเผายังคงเป็นปัญหาท้าทายกันอยู่ในทุกๆปีค่ะ